นะครับก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่อาจารย์เชิญมาให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ก็จริงๆ คือเรื่องที่ทางภาควิชาเนี่ยให้ผมมาพูดเนี่ยก็มันค่อนข้างจะมี content เยอะนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามเลือกเอาในช่วงเวลาที่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ว่าที่ reader เขาจะ strict มากกว่าปกติ คือ strict แบบ บอกไม่ถูกอาจารย์ ใน4เล่มที่ผมขอเนี่ย3เล่มเป็นหนังสือ1เล่มเป็นตำรา ด้วยความที่มีใครก็ไม่รู้ อาจารย์อย่าไปเชื่อใครก็ไม่รู้นะ บอกว่าขอสอนเนี่ยต้องมีตำราด้วย ถ้ามีเป็นตำราไม่ผ่านหรอกต้องมีตำรา1เล่ม ผมก็อ้าวงั้นก็ส่งตำรา ปรากฏว่าไอ้เล่มที่โดนหนักที่สุดก็คือเล่มตำราเนี่ยแหละครับเคียงกับงานอาจารย์ให้ที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการลดความผิดพลาดของเนื้อหาสาระทางวิชาการ นะครับ เนื้อหาหนังสือตำราที่ดีคือมีจุดเด่น สร้างเสริมประสบมาจากประสบการณ์อะไรครับที่เวลาเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่มแล้วเขาจะวัดว่าหนังสือเล่มนี้มาจากประสบการณ์คนเขียน อาจารย์เคยได้ยินไหมว่าเวลาประเมินตำแหน่งทางวิชาการ อันนี้อาจจะพูดอิงประเมินตำแหน่งเยอะๆหน่อยนะครับ เขาจะถามว่าหนังสือเล่มนี้มันเขียนมาจากส่วนมีงานวิจัยอาจารย์อยู่ในหนังสือเล่มนี้ไหมที่ดึงมาจาก PowerPoint อาจารย์นึกออกไหมมาแปะโอเคมันอยู่ใน PowerPoint ได้ แต่พอมาอยู่ในเอกสารคำสอนหรือประกาศความสอนหรือหนังสือเนี่ยไม่ต้อง เพราะรูปเหล่านี้เนี่ยถ้าจะเป็นต้องใช้เดี๋ยวตอนทำพิมพ์ artwork เดี๋ยวเขาจะใส่มา แต่รูปทุกรูปจะต้อง มี content ที่เกี่ยวข้องกันในเนื้อหา ถ้าไม่มี content อะไรเกี่ยวในเนื้อหาไม่ต้องใส่มา อาจารย์พอจะนึกภาพออกเนาะนะครับ ภาพก็ต้องสวยงามชัดเจนนะครับ ความทันสมัยตามกาลเวลาอันนี้ก็คือว่าหนังสือที่มาใช้ขอเนี่ยมันมีคะแนนข้อหนึ่งเลยครับ เวลาประเมินหนังสือว่าหนังสือเนี่ยมีความทันสมัยหรือเปล่า เขาจะดูยังไงความทันสมัยของหนังสือ อาจารย์ว่า เขาดูจากปีที่อาจารย์พิมพ์ไหม เพราะปกติเวลาพิมพ์มันต้องมีหน้าบรรณานุกรมเนาะเขียนว่าปีพิมพ์เท่าไหร่เขาดูจากตรงนั้นไหมครับ นิดนึง แต่เวลาคนที่เขาดูกันจริงจังเนาะอาจารย์นะเขาไปดูจากไหนครับ reference list อาจารย์พิมพ์ปี 2562 แต่ reference list อาจารย์ปี 1 10 ทั้งนั้นเลย 2518 2519 2518 2519 เสร็จครับ อันนี้โดนแน่นอน อาจารย์นึกภาพตามทันใช่ไหมครับเนาะอันนี้คือความทันสมัย แล้วก็เรื่องของสาระในเนื้อหาคอนเทนต์ซึ่ง field อาจารย์เอง อาจารย์จะเป็นคนที่บอกได้ แต่ผมเข้าใจว่าสภาพ แล้วในเนื้อหาอาจารย์เขียนว่ารูปที่อันนี้ตรงกันไหมครับ เราอาจจะบอกว่ามันก็คืออันเดียวกัน แต่ทางวิชาการไม่ได้ คุณต้องใช้คำคำเดียวกัน ฉะนั้นถ้าคุณเป็นสารบัญภาพ ใต้ภาพคุณต้องเขียนว่าภาพที่ เวลาพูดในเนื้อหาทั้งหมดคุณต้องเขียนว่าภาพที่ คุณจะมาใช้ภาพบ้างรูปบ้างภาพบ้างรูปบ้างไม่ได้นะครับ อันนี้อาจารย์ต้องดูดีๆนะครับ
เป้าหมายมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ทำอย่างไรที่เราจะ เตรียมบทความให้ถูกใจ Editor กับ Reviewer ซึ่งเป็นคนสองคนที่ เรียกว่ามีบทบาทสำคัญ สำหรับชะตากรรมของบทความที่เรา submit ไปนะครับ จะ submit แบบใดก็ตาม มันก็จะไปที่ตัว Editor บรรณาธิการของวารสารนั้นๆก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นคน ดูความเหมาะสมต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะ ชี้ไม่ได้นะครับไม่มี pointer ก็คือมันจะไปที่ editor ก่อน editor ก็จะสกรีนนะครับ แล้วก็อาจจะ reject ถ้าสมมติว่ามันไม่เข้า scope หรือว่าเข้า scope แต่ว่า editor เห็นว่าเนื้อหาจะน้อยไปหรืออะไรพวกนี้นะครับ ง่ายๆว่าไม่เหมาะสมนั่นเองก็จะ เด้งออกไปเลยนะครับ ก็คือ reject ไปเลยนะครับ คือไม่ผ่านการรีวิวนะครับ แต่ถ้า editor เห็นว่า โอเคเนื้อหาโอเคนะครับ ก็จะลงมาที่ reviewer คืออาจจะไปที่ reviewer โดยตรงเลย หรือถ้าวารสารมีระบบที่เป็น มีบรรณาธิการผู้ช่วย ก็จะไปบรรณาธิการผู้ช่วยในสาขาวิชาต่างๆนะครับ แล้วก็จะไปที่ reviewer อีกทีหนึ่ง ทีนี้จำนวน reviewer ก็ขึ้นอยู่กับวารสารนะครับ ว่าจะใช้เท่าไหร่ นะครับ แล้วจำนวน reviewer ที่ใช้มันสามารถที่จะ ปรับได้ครับ ในระบบหลังบ้าน ซึ่งปกติเราจะไม่เห็นนะครับ แต่คนที่เป็น editor อยู่ในระบบจะเห็น ว่าบางทีมัน invite เกินไปสัก5-6คนเลยครับ แต่ว่าตอนที่ make decision เนี่ย ขึ้นอยู่ว่าเราเซตไว้เท่าไหร่นะครับ ปกติวารสารก็เซตไว้ที่2นะครับ นอกจากว่ารีวิวที่ให้มาอย่างเมื่อคืนผมทำก็ ออนไลน์แจ้งมาว่า reviewer comment กลับมาละผมต้อง make decision ละ ผมก็ไปอ่านดูก็คือคนหนึ่งให้ major แต่ไม่ให้ comment เลยเลย แต่ให้ major มันก็ประหลาด มีคนให้ minor ก็เห็นนิดหน่อยผมก็เลย เพิ่มจำนวนว่าขอรีวิวเพิ่มอีกหนึ่งคน ถึงจะ make decision อย่างไรก็ดีในความเป็น multidisciplinary science นะมันมีโฟกัสของแต่ละวารสารอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมี รายละเอียดให้ดูในสไลด์ถัดไปนะครับ นั้นอย่างแรกก็ดูก่อนว่า aim scope เข้าไหมนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือว่า บทความนั้นเตรียมมาตามรูปแบบ